สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ กษัตริย์โฮเชยาเป็นกษัตริย์ที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยพอสมควรนะครับ และบางท่านก็อาจจะงงกับชื่อที่ที่เรียกว่าโฮเชยาเป็นใครกันแน่ จริงๆทั้งสองท่านนี้มีความแตกต่างระหว่างกษัตริย์โฮเชยาและผู้เผยพยากรณ์ผู้เผยพระวจนะโฮเชยา ภาษาไทยทั้งสองคนนี้นะครับเขียนเหมือนกันแต่ในภาษาอังกฤษอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับ กษัตริย์โฮเชยาหรือคิงโฮเชยานั้นก็คือสะกดด้วย H O S H E A นะครับ แล้วก็ส่วนผู้เผยพระวจนะโฮเชยานั้นก็คือ H O S E A ดังนั้นทั้งสองชื่อนี้ก็มีความแตกต่างกันเป็นคนละบุคคลกันนะครับ คร่าวๆก็คือว่ากษัตริย์โฮเชยานั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของกษัตริย์อิสราเอลทางเหนือนะครับหรือสมาเรียนะครับ ส่วนผู้พยากรณ์โฮเชยานั้น ดำรงอยู่ก่อนนะครับในสมัยกษัตริย์เยโรโบอัมที่สองของอิสราเอลนะครับ แล้วก็ ผู้พยากรณ์โฮเชยานี้ก็เรียกว่าโด่งดังในเรื่องราว ในฐานะที่ผู้พยากรณ์ท่านนี้ได้แต่งงานกับภรรยาที่นอกใจนะครับหรือเป็นชู้นั่นเองนะครับบทเรียนในพระคัมภีร์ในหนังสือโฮเชยานั้นได้บ่งบอกถึง ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอลนะครับโดยเอาเรื่องราวของโฮเชยานั้นที่เกิดขึ้นนะครับเอามาเตือนใจว่าพระเจ้ายังคงรักชนชาติอิสราเอลแม้ชนชาติอิสราเอลนั้นได้หันเหจากพระเจ้าผู้นำพวกเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์นะครับ ฉะนั้นทั้งสองคนนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของภูมิหลังสักเล็กน้อยนะครับซึ่งวันนี้จะเน้นที่กษัตริย์โฮเชยานะครับ ท่านเป็นบุตรของเอลาซึ่งไม่ใช่กษัตริย์เอลาของอิสราเอลกษัตริย์ทางเหนือนะครับแต่เป็นบุตรของเอลาคนธรรมดานี่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบเก้าเป็นองค์สุดท้ายของอาณาจักรทางเหนือของอิสราเอลนะครับซึ่งครองราชย์อยู่ในปี เจ็ดร้อยสามสิบสอง ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลนะครับ การเสด็จขึ้นครองราชย์ก็ถือว่าขึ้นได้ไม่ได้สวยงามนะครับผ่านการลอบสังหารกษัตริย์องค์ก่อนที่ชื่อเพคานะครับ แล้วก็การขึ้นครองราชย์ในครั้งนี้ได้ร่วมมือกับกษัตริย์นะครับของอาณาจักรอัสซีเรียนะครับที่ชื่อว่ากษัตริย์ทิกลัดปิเลเซอร์ที่สามนะครับทิกลัดปิเลเซอร์ที่สามกษัตริย์โฮเชยานี้ก็ยอมที่จะมอบบรรณาการ แก่กษัตริย์ของอัสซีเรียนะครับที่กษัตริย์ปิเลเซอร์ที่สามเนี่ยทุกปีนะครับในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของกษัตริย์โฮเชยานั้นก็คือสิ่งที่ท้าทายคือการปกครองเนื่องจากว่าอัสซีเรียก็เหมือนกับว่าคุมบังเหียนอยู่ ควบคุมอยู่นะครับฉะนั้นเอกราชสิทธิอะไรต่างๆนั้นก็ถือว่าถูกจำกัด รวมทั้งเกิดความไม่สงบภายในประเทศอิสราเอลเองนะครับซึ่งมีความตึงเครียดค่อนข้างสูงในขณะเดียวกันนะครับความท้าทายที่ทำให้เราคิดถึงปฏิกิริยาของชนชาติอิสราเอลนะครับซึ่งกษัตริย์องค์นี้ได้ดูแลก็คือการที่พวกเขาไม่ยึดมั่นในการติดตามพระเจ้าพระยาเวห์เรียกว่าไม่ยอมนมัสการพระเจ้าพระบิดานั่นเองนะครับประเด็นสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้โดยรวมโดยสรุปนะครับเกี่ยวกับกษัตริย์โฮเชยาแห่งอิสราเอลนั้นก็มีสองประเด็นใหญ่ๆแค่นั้นเองนะครับคือประเด็นทางด้านการเมืองนะครับแล้วก็ประเด็นทางด้านความเชื่อหรือทางด้านศาสนานะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับว่า ประเด็นทางด้านการเมืองมีอะไรที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้บ้างนะครับประการแรกก็คืออำนาจวาสนา แล้วก็พันธมิตรที่กษัตริย์โฮเชยาได้เลือกคบนะครับ การสมคบคิดของโฮเชยาในการที่ประหารกษัตริย์เปคานั้นก็เป็นสิ่งที่ ไม่สมควรนะครับในสองพงกษัตริย์บทที่สิบห้า ข้อสามสิบก็ได้แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าโฮเชยาบุตรเลอาได้ร่วมกันคิดกบฏนะครับคือร่วมไม้ร่วมมือกับศัตรูคือกษัตริย์อัสซีเรียนี่แหละครับ ประหารชีวิตของกษัตริย์เปคานะครับเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่ง ฉะนั้นข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือการขึ้นสู่อำนาจที่ผ่านการนองเลือดการเข่นฆ่าโดยเจตนาและตั้งใจแบบนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทั้งสองกษัตริย์นี่นะครับที่กษัตริย์เปคาที่มาก่อน แล้วต่อด้วยกษัตริย์โฮชยาที่ตามมาทีหลังทั้งสองคนนั้นถือว่าเป็นศัตรูกันนะครับไม่ได้เป็นพี่น้องกันไม่ได้เป็นพ่อลูกกันนะครับแต่เป็นอิสราเอลเหมือนกันแล้วก็มีการแข่งแย่งกันในการขึ้นอำนาจนะครับแรงจูงใจทำไม นะกษัตริย์โฮชยาถึงตัดสินใจที่จะฆ่ากษัตริย์เปคานะครับก็แน่นอนครับโดยส่วนตัวแล้วเกิดความไม่พอใจซึ่งและกัน และประการต่อไปก็คือเกิดความทะเยอทะยานทางด้านการเมืองนะครับคือเป็นใหญ่โดยการที่ไม่สนใจคนอื่นนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือว่ามันเป็นการสอดคล้องกับผลประโยชน์ของต่างชาติคืออัสซีเรียแน่นอนครับอัสซีเรียถือว่าเป็นต่างชาติไม่มีพระเจ้าพระยะโฮวาเป็นพระที่เขาได้ยึดถือนะครับก็อยากจะให้อิสราเอลนั้นแตกคอกันเองฉะนั้นก็เลยยุยงส่งเสริมให้ฆ่ากันเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจนะครับประการต่อไปคือการมีส่วนร่วมของอัสซีเรียนะครับมีผลประโยชน์มากมายนะครับเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าเป็นผลประโยชน์ที่ นำมาซึ่งการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องนะครับและผลที่ตามมากับเรื่องนี้ก็คือว่าอาซีเรียเองก็ต้องตัดสินใจนะครับจัดการกับกษัตริย์โฮเชยานะครับเพราะว่ากษัตริย์โฮเชยานั้นได้นอกใจหรือเปลี่ยนใจจากการสวามิภักดิ์อาซีเรียก็กลับกลายเป็นไปพึ่งพาอียิปต์แทนนะครับหวังว่าอียิปต์จะดีกว่ามีอำนาจมากกว่ามีพลังมากกว่านะครับฉะนั้นอัสซีเรียก็เลยจัดการซะเลยนะครับเขาก็คงโกรธแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะครับอำนาจวาสนาประการต่อไปที่เกี่ยวข้องกับการเมืองในสมัยนั้นก็คือว่าการยอมจำนนต่อทิกลัทฟิเลเซอร์ที่สามนะครับแล้วก็มาถึงรุ่นลูกนะครับชามาเนเซอร์ซึ่งเป็นลูกนะครับ ทั้งสองคนก็เป็นพ่อลูกกันนะครับทิกลัทฟิเลเซอร์นั้นเป็นเป็นเป็นพ่อนะครับในสองพงกษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อสามได้บอกไว้นะครับว่าสมาเนเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทรงยกทัพมารบกับพระองค์และโฮเชยายอมเป็นเมืองขึ้นและถวายเครื่องบรรณาการนะครับอันนี้เรียกว่ากษัตริย์โฮเชยาซึ่งเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนั้นเลือกผิดคบคนผิดก็อันตรายนะครับแล้วก็ยอมคนที่ผิดด้วยนะครับอันนี้คือจุดอ่อนของโฮเชยาที่หันใจจากพระเจ้าพระยะโฮวานะครับไม่ไม่พึ่งพระเจ้าแล้วแถมไม่พอไปพึ่งชนชาติที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้าด้วยนะครับทั้งสองกษัตริย์นี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ในสมัยนั้นนะครับแต่ว่าสมาเนเซอร์ซึ่งเป็นลูกก็ครองราชย์ได้ไม่นานนะครับก็คือแค่ห้าปีแล้วก็ถูกสังหารไปนะครับต่อไปประเด็นทางการเมืองก็คือความไม่สงบภายในของอาณาจักรทางเหนือหรืออิสราเอลนะครับ ซึ่งในสมัยของเปคาก็มีลักษณะของการขัดแย้งภายใน และความขัดแย้งของรุ่นพี่ที่เป็นกษัตริย์รุ่นพี่เนี่ยนะครับก็ก็วุ่นวายมากนะครับภายในตัวของอิสราเอลเองนะครับก็ส่งผลมาแม้กระทั่งกษัตริย์โฮเชยานั้นเป็นกษัตริย์ก็ยังไม่ยุติถึงความวุ่นวายนะครับฉะนั้นสองพงกษัตริย์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบห้าก็เห็นแล้วนะครับว่าในยุคของเปคานั้น ทั้งแม่ทัพทั้งผู้นำทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่บริหารในตอนนั้นก็เรียกว่าก่อการกบฏ ประหารกันไปประหารกันมากบฏแล้วก็ประหารอันนี้เขาเรียกว่าศึกใน เรามาดูศึกภายนอกนะครับ ศึกภายนอกก็คือฟิลิสเตียนะครับในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบแปด ในข้อนี้เราเห็นชัดเจนว่าคนฟิลิสเตียก็เข้าปล้นเมืองต่างๆในบริเวณเนินเชเฟลาและในภาคใต้ของยูดาห์แล้วก็ยึดหลายๆเมืองไว้นะครับ ฉะนั้นทั้งศึกนอกศึกในจึงทำให้อิสราเอลอ่อนแอ สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่า เราไม่ควรที่จะสร้างศึกภายในขึ้นมาเองฉะนั้นเราต้องเรียกว่ารักกันเข้าไว้สมัครสมานสามัคคีกันเข้าไว้เพราะศึกนอกนั้นก็กำลังจ้องที่จะทำลายเราอยู่นะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะครับว่าศึกนอกศึกในนั้นที่ทำให้บ้านเมืองของอิสราเอลนั้นอ่อนแอเป็นอย่างยิ่ง และจบลงด้วยการเป็นเมืองขึ้นของอัสซีเรียนะครับดังที่เราทราบนะครับต่อไปก็คือว่าการกบฏแล้วก็การทูตย้อนไปเหมือนตอนต้นนะครับในตอนแรกนั้นกษัตริย์โฮเชยาก็เรียกว่าอีอ๋อกันมากๆนะครับยอมประพฤติปฏิบัติตัวนะครับส่งสวยให้กษัตริย์อัสซีเรียนะครับอย่างสม่ำเสมอแต่แล้วก็คิดกบฏครับ แล้วก็หวังว่าอียิปต์นั้นจะมาช่วยเหลืออิสราเอลได้ได้ดีกว่านะครับอาจจะเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจทางการทูตที่ผิดพลาดนะครับคิดว่าอัสซีเรียนั้นน่าจะ drop ลงอ่อนข้อลงนะครับหรืออ่อนกำลังลงแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่อิสราเอลได้ทำในเวลานั้นในเรื่องของการเมืองการทูตนะครับอัสซีเรียก็เห็นว่าอิสราเอลเองเนี่ยนะครับโดยการนำของโฮเชยานั้นไปสวามิภักดิ์กับอียิปต์แล้วก็ไม่ยอมส่งส่วยบรรณาการไปให้อัสซีเรียเหมือนที่เคยให้นะครับก็ในที่สุดโฮเชยาก็ถูกจับถูกขัง แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างโฮเชยาอัสซีเรียนะครับก็มีกษัตริย์สองท่านที่เราพูดถึงแล้วก็อาณาจักรของอียิปต์ก็เหมือนกับเรื่องราวของพระเจ้าอิสราเอลที่เหมือนกับทำนองว่าอิสราเอลเองเนี่ยนอกใจพระเจ้านะครับเราลองดูในโฮเชยาบทที่ห้าข้อเจ็ดนะครับ เขาได้ทรยศต่อพระยาเวห์เพราะเขาให้กำเนิดลูกนอกสมรสบัดนี้วันขึ้นค่ำจะผลาญเขาเสียพร้อมกับไร่นาของเขานะครับก็คือว่าอิสราเอลนั้นทรยศต่ออัสซีเรียแล้วไปพึ่งอียิปต์ในที่สุดทั้งหมดนั้นก็นำความเสียหายเหมือนกับประชาชนของอิสราเอลนั้นแทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้าพระยาเวห์แต่นอกใจพระเจ้าในนี้ใช้คำว่าแรงนะครับทรยศลูกนอกสมรสคือนอกใจพระยาเวห์นะครับดังนั้นอิสราเอลไม่สนใจแล้วนะครับพระยาเวห์จะนำมาจากอียิปต์ยังไงไม่สนใจแล้วนะครับไปบูชารูปเคารพอื่นๆดังนั้นการกบฏต่อพระเจ้า การออกนอกเส้นทางที่พระเจ้ามีพระประสงค์ทนุถนอมดูแลอยากจะพิทักษ์รักษานำเราไปซึ่งพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นะครับการกบฏแบบนั้นนำมาซึ่งปัญหามากมายทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในการเตือนใจนะครับ ต่อไปก็คือว่าประเด็นทางการเมืองอีกเรื่องหนึ่งก็คือในที่สุดการล่มสลายก็มานะครับ อัสซีเรียนั้นล้อมสมาเรียไว้ถึงสามปีด้วยกันนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับล้อมไว้เพราะว่ากษัตริย์อัสซีเรียนั้นก็เรียกว่าโกรธนะครับแล้วก็กวาดต้อนชนชาติอิสราเอลไปเป็นเมืองขึ้นนะครับและนี่คือการล่มสลายของสมาเรียของอิสราเอลทางเหนืออย่างชัดเจนนะครับถูกล้อมไว้ตั้งสามปี มันก็เหมือนกับชีวิตที่ของคนที่เลือกเส้นทางผิดนะครับสามปีนี้ก็ถือว่านานนะครับยังมีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะครับปรับปรุงตัวเองนะครับ ดังนั้นสามปีที่อัสซีเรียได้ล้อมกรุงสมาเรียไว้นี่นะครับก็ถือว่าเป็นภาพให้เราเห็นว่าแม้ท่านเวลานี้นะครับ อาจจะถูกรุมล้อมด้วยปัญหารอบด้านนะครับก็อย่าเพิ่ง หมดกำลังใจนะครับ เมื่อไหร่ที่เรารีบกลับใจนะครับเข้าหาพระเจ้าโอกาสรอดนี้ยังมีนะครับเพราะพระเจ้ามีพระทัยที่เมตตาเราเดี๋ยวเราจะดูในพระวจนะตอนต่อๆไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โอเคกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นภาพที่เราได้เห็นความเขาเรียกว่าความพินาศของสมาเรียหรืออิสราเอลทางเหนือนะครับ อาโมสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดได้เตือนไว้นะครับว่าเราคว่ำพวกเจ้าบางคน อย่างที่พระเจ้าคว่ำเมืองโสโดมและกโมรา เจ้าเหมือนดุ้นฟืนที่เขาหยิบออกมาจากกองไฟกระนั้นพวกเจ้าก็ยังไม่กลับมาหาเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ อิสราเอลก็เรียกว่ากรอบเหมือนเหมือนฟืนนะครับที่โดนไฟเผามันเกรียมมันดำมันไม่เหลือแล้วนี่นะครับถึงกระนั้นอิสราเอลนั้นก็ยังไม่กลับมาหาพระเจ้านะครับ ก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับพี่น้องที่บางที มันเกิดเหตุอะไรขึ้นเรานี้เกรียมเลยนะครับถูกเผาเกรียมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเรายังขืนแข็งต่อพระเจ้านี่นะครับก็จะพบกับสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิด ดังนั้นสิ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าเรียกร้องคือเราเหมือนฟืนที่มันดำเกรียมแล้วนี่นะครับแต่พระเจ้าอยากจะให้เรากลับมาหาพระองค์นะครับ เราไม่อยากจะท้าทายพระองค์นะครับและประเด็นต่อไปซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับนอกจากการเมืองการปกครองการเลือกคบคนผิดนะครับนำมาซึ่งความเสียหายและจุดจบของอาณาจักร ก็คือทางด้านความเชื่อนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสำคัญนะครับที่พระเจ้า อยากจะให้เราตระหนักก็คือเรื่องของรูปเคารพนะครับ การสมรู้ร่วมคิดแล้วก็การนมัสการรูปเคารพที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ในสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า คนอิสราเอลได้ทำบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของตน ผู้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์จากพระหัตถ์ของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์และเพราะพวกเขาได้นมัสการพระอื่นๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับพระเจ้านะครับการกระทำบาปนั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่หนึ่งในบาปที่พระเจ้าทรงเตือนไว้อาจจะเตือนค่อนข้างแรงเลยนะครับก็คือว่าการไปนมัสการพระอื่นนอกจากพระยาเวห์นะครับอันนี้ก็จังทำความเข้าใจนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่เคยเข้าใจในเรื่องนี้นะครับไม่ใช่อะไรครับเพราะพระเจ้าถือว่าเราเป็นผู้ที่มีคุณค่าพระเจ้ารักทนุถนอม ชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะครับฉะนั้นก็จะเปรียบเหมือนกับอิสราเอลนะครับที่นอกใจไปหาอียิปต์นะครับซึ่งก็ในสุดถูกทำลาย ฉะนั้นการนมัสการพระอื่นนั้นก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเป็นอย่างยิ่งคำว่าพระอื่นนั้นก็มีเยอะนะครับเช่นพระบาอัลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งพายุและฝนของชาวคานาอันเขาบูชายัญด้วยเด็กทารกน่ากลัวมากนะครับพระอาเซรานะครับเป็นพระแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่เขาเชื่อกันในเวลานั้นนะครับ ก็มีการแกะสลักรูปเคารพนะครับใช้ผลไม้ธัญพืชน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับที่จะไปบูชา พระโมลักนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งไฟนะครับที่เขาเชื่อกันแบบนั้นและที่น่ากลัวคือบูชายัญด้วยเด็กทารกซึ่งถือว่าโหดร้ายแล้วก็รุนแรงมากนะครับอื่นๆก็มีเรื่องของ นับถือเรื่องดวงดาวเทหะฟากฟ้าต่างๆรูปเคารพต่างๆวัสดุต่างๆทองคำบ้างเงินบ้างไม้บ้างหินบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อิสราเอลในเวลานั้นนะครับได้นอกใจพระเจ้าแล้ววิ่งหาสิ่งเหล่านี้ สาเหตุเรามาดูสาเหตุว่าทำไม อิสราเอลซึ่งมีประสบการณ์ดีๆกับพระเจ้าทำไมถึงไปนับถือพระเหล่านั้นนะครับอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าอิทธิพลวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมของชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าอิสราเอลนั้นอยู่ในดินแดนคานาอัน คานาอันนั้นเขาก็นับถือ พระต่างๆเหล่านั้นที่เราพูดกันเนี่ยนะหลายหลายองค์มากนะครับก็เลยมีอิทธิพลต่ออารมณ์จิตใจความเชื่อของอิสราเอลเป็นอย่างมากจึงทำให้พวกเขาหันเหไปจากทางของพระเจ้านะครับ แล้วบวกกับความต้องการความมั่นคงในชีวิตของอิสราเอลเราก็ทราบว่าเขาก็ระหกระเหินกันมานะครับจากอียิปต์ ก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ในมือเลยนะครับรบก็อาจจะไม่ได้เก่งด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นก็ต้องการความมั่นคง โดนคนอื่นข่มเหงตลอดมันเลยทำให้ทำอะไรก็ได้นะครับที่ก่อให้เกิดความมั่นคง แม้กระทั่งสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่จริงนะครับ แล้วประการหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะตัดสินใจแล้วนะครับฉันไม่เชื่อไม่ศรัทธาในพระยาเวห์อีกต่อไปและนี่คือการตัดสินใจที่หันไปจากพระเจ้าอย่างชัดเจนนะครับ และเราก็เห็นผลลัพธ์ต่างๆมากมายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ พระเจ้าทรงพระพิโรธนะครับกับ จิตใจของอิสราเอลที่กระทำเช่นนั้นฉะนั้นในการเตือนอาจจะผ่านภัยพิบัตินะครับสงครามการถูกเนรเทศครอบครองโดยชาวต่างชาติมีปัญหามากมายในชนชาติอิสราเอล อดอยากโรคระบาดและความพ่ายแพ้ในหลายๆสงครามนะครับ และนี่คือสิ่งที่กษัตริย์โฮเชยาได้นำชนชาติที่เต็มไปด้วยปัญหานะครับในขณะเดียวกันชนชาติที่มีปัญหาเราขอสวิตช์กลับไปภาพของผู้พยากรณ์โฮเชยานิดหนึ่งนะครับ โฮเชยาบทที่หนึ่งถึงสี่ก็เป็นภาพลักษณ์ เป็นภาพสะท้อนนะครับ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อโกเมอร์นะครับโกเมอร์เป็นภรรยาของผู้พยากรณ์โฮเชยา โกเมอร์เป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับในนี้บอกว่าเป็นผู้หญิงสำส่อนนะครับ แล้วก็โฮเชยาได้แต่งงานด้วย อันนี้คือภาพของอิสราเอล กับพระเจ้านะครับ อิสราเอลหันเหไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้านะครับ ก็ทำให้ เกิดเรื่องขึ้นมามากมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ การล่วงประเวณีของโกเมอร์ที่ไม่สัตย์ซื่อนะครับก็คือเหมือนกับเป็นภาพของรูปเคารพแล้วก็เทพเจ้าอื่นๆมากมายนะครับที่โกเมอร์ได้ไปหาผู้ชายคนอื่นนะครับอิสราเอลก็เหมือนกันนะครับไปหาพระอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่พระเจ้าได้ฉายแสงในบทของโฮเชยาก็คือว่า โฮเชยายังคงรักและก็พร้อมให้อภัยโกเมอร์เสมออันนี้คือเรียกว่าเป็น Amazing Love เลยนะครับในที่ที่เขาจะนำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะเป็น Amazing Love ของ โฮเชยาเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วสิ่งที่อยากจะสะท้อนชัดๆนะคือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าพระเจ้าอยากจะให้สะท้อนถึงความรักอันแน่วแน่ของพระเจ้า ที่มีต่อมนุษย์ทุกคนแม้ว่าใครจะหลงเจิญเลิกเชื่อพระเจ้าไม่เอาพระเจ้าอาจจะสาปแช่งด้วยซ้ำไปนะครับ พระเจ้าก็ยังคงรักผู้นั้นรักเราทุกคนอยู่นะครับไม่ว่าเราจะมีชีวิตที่ย่ำแย่ยังไงก็ตามและนี่คือ Amazing Love นะครับความรักอัศจรรย์ของพระเจ้าสำหรับทุกคนนะครับอันนี้คือเป็น message คือเป็นข้อความสำคัญที่ทั้งบทนี้นะครับที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับทุกๆท่านได้เข้าใจในตอนนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็มาพบกับเรื่องราวของกษัตริย์โฮเชยานะครับ เราเรียกว่ามาดูมรดก ชื่อเสียง หรือ legacy ตำนานนะครับ ของโฮเชยาว่าเป็นอย่างไรนะครับเขาถือว่าเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายองค์ที่สิบเก้าของอิสราเอล และถูกนับว่าเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายนะครับสองพงกษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อสองได้บอกว่าและพระองค์กษัตริย์โฮเชยานะครับ ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์แต่ก็ไม่เหมือนกับบรรดาพระราชาแห่งอิสราเอลที่อยู่ก่อนก็มีคำถามว่าไม่เหมือนนั้นคือดีกว่า หรือว่าแย่กว่านะครับ ก็มีการสรุปว่าน่าจะ ดีกว่า รุ่นก่อนๆที่เป็นกษัตริย์นำชนชาติอิสราเอลนะครับแต่ถึงกระนั้นดีกว่ากษัตริย์คนอื่นนะครับก็ยังดีไม่พอนะครับ แล้วก็แถมอาจจะมีความชั่วร้ายด้านอื่นๆนะครับ ข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าโฮชยาเป็นคนดีแค่เลวน้อยกว่ากษัตริย์องค์อื่นนะครับ ดังนั้นการตัดสินความชั่วร้ายอาจจะไม่ใช่เป็นมุมมองมาตรฐานของพระเจ้าและไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามศีลธรรมของมนุษย์เพราะมาตรฐานของมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดพูดง่ายว่า standard เนี่ยไม่ถึงนะครับไม่ผ่านมีมาตรฐานที่ต่ำ แต่มาตรฐานของพระเจ้านั้นสูงในเรื่องของความบาปจริยธรรมอะไรต่างๆดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเราดีกว่าคนนี้นะคือเขาชั่วมากๆเลยเช่นชั่วสิบ เราชั่วแค่แปดเอ้ยเราดีกว่าเขาไม่ผ่านเหมือนกันนะครับดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่ของขวัญรางวัลและโอกาสของพระเจ้าที่มีให้กับเรานั่นก็คือว่าพระองค์ได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแก่ทุกคนที่ดังกล่าวมานี่นะครับที่ผิดชั่วกันทุกคนเนี่ยนะครับได้พบกับความรอด และนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าเป็น standard ของพระเจ้านะครับต้องใช้การตรึงบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า ถึงจะผ่านมาตรฐาน เราไม่สามารถไถ่บาปตัวเราได้ เราไม่สามารถกระทำความดีแบบสุดๆเพื่อที่จะชำระล้างความบาปของเราให้เราขาวสะอาดได้เหมือนอุ้มตัวเองเราไม่สามารถกระทำได้นะครับ วันนี้ก็คือข้อความที่พระเจ้าอยากจะทรงผ่าน ถึงชีวิตของเราทุกๆคนนะครับ วันนี้บทเรียนสำคัญสำคัญก็คือว่าพระเจ้า ต้องการให้เราทุกคนนะครับ ที่จะนมัสการ พระเจ้า ผู้เที่ยงแท้สูงสุดพระเจ้าที่ทรงรักเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับและนี่คือโอกาสที่อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อาจจะไม่ได้รู้จักกับพระยะโฮวาองค์นี้ด้วยนะครับอยากจะท้าชวนมาศึกษาว่าพระเจ้าที่เที่ยงแท้คือพระเจ้าองค์นี้นะครับ ต่อไปก็คือว่าสำหรับพี่น้องเราทุกคนความเชื่อฟังพระเจ้า เป็นกุญแจสำคัญนะครับที่จะนำไปสู่ความสุขสันติสุขและก็พระพร อันนี้เป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมานะครับคนที่มีความเชื่อไว้วางใจ แล้วก็ฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าจะดูแลด้านอื่นๆของชีวิตด้วยนะครับ และการปันใจแบ่งใจไปให้กับสิ่งอื่นนมัสการสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพไม่ว่าจะเป็นเครื่องบูชาเงินทองอำนาจอะไรต่างๆที่ผิดเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งความเลวร้ายหลายประการเหมือนกับที่ กษัตริย์โฮเชยาและอิสราเอลได้ประสบพบเจอนะครับจนกระทั่งอาณาจักรของ อาณาจักรทางเหนือของอิสราเอลนั้นต้องยุติลงที่ในสมัยของกษัตริย์โฮเชยา จากการ ที่อัสซีเรียนั้นได้เข้ามาโจมตีทำลาย และในที่สุดอิสราเอลก็ต้องไปเป็นเมืองขึ้นถูกต้อนไปอัสซีเรียก็บ้านเมืองแตกสลายขาดนะครับวันนี้สาระสำคัญที่พระเจ้าอยากจะกระซิบบอกเรานะครับก็คือว่า ความรักของพระเจ้านั้นไม่มีเงื่อนไขนะครับและพระเจ้าอยากจะรักษาเรา ฟื้นฟูเรา สร้างชีวิตใหม่ให้กับเราสร้างความหวังให้กับเรานะครับโฮเชยาอาจจะเป็นภาพของกษัตริย์ที่ไม่ได้ดี และประชากรประชาชนธรรมดาธรรมดาของอิสราเอลก็หันเหไปจากทางของพระเจ้าถึงกระนั้นก็เป็นภาพสะท้อนถึงเราปัจจุบันนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าอย่างแท้จริงถึงกระนั้นด้วยความรักที่มั่นคงที่เราได้พูดคุยกันนะครับพระเจ้าจะทรงประทานหนทาง ประทานสันติสุขใหม่ความหวังใหม่และก็ฟื้นฟูใจใหม่ให้กับเราทุกคน วันนี้ขอเรื่องราวของกษัตริย์โฮเชยานะครับ ได้เตือนสติเรา แล้วก็เราได้เห็นถึงผู้พยากรณ์โฮเชยา ที่รักภรรยาของท่านนะครับเปรียบเหมือนกับพระเจ้าที่รักชนชาติอิสราเอลแบบไม่มีเงื่อนไข วันนี้ของสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้เราทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจิตวิญญาณของเราก็จะเข้มแข็งพร้อมเผชิญในทุกสถานการณ์นะครับวันนี้ขอพระเจ้าเจิมท่านอวยพรท่านทั้งครอบครัวนะครับและเราจะมาเรียนกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายพลาดไม่ได้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับสวัสดีครับ